ร่วมสนับสนุนคนเก่งและนำเสนอเรื่องราวดีๆโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี นาฏศิลป์ไทยเป็นการแสดงการร่ายรำที่ปรุงแต่งลีลาตามธรรมชาติให้งดงาม โดยมีดนตรีเป็นองค์ประกอบสำคัญ มีทั้งโขน ละคร ระบำลำฟ้อน และการแสดงพื้นเมือง และในปัจจุบันเราจะหาชมการแสดงนาฏศิลป์เหล่านี้ได้น้อยลงทุกที เก่งและดี วาไรตี้วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอีกหนึ่งคนรุ่นใหม่ ที่มีความมุ่งมั่นที่จะสืบสานนาฏศิลป์ไทยให้คงอยู่เคียงคู่สังคมไทยไปอีกนานแสนนาน
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์ครับ นายธนปันขอสินกลาง ภาควิชาจุลชีววิทยา สาขาจุลชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ นาฏศิลป์ไทยนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทครับ ประเภทแรกก็คือโขนครับ โขนเนี่ยจะเป็นการแสดงชั้นสูงครับ จะเป็นการผสมระหว่างการชักนาคดึกดำบรรพ์ การแสดงหนังใหญ่ แล้วก็การแสดงกระบี่กระบองครับนำมาผสมกันแล้วก็กลายเป็นโขน ซึ่งเนื้อเรื่องส่วนใหญ่นี้ก็จะเป็นเรื่องรามเกียรติ์ครับ มีต้นกำเนิดมาจากเรื่องรามายณะประเทศอินเดียครับ ประเภทที่ 2 ก็คือละครครับ ละครก็จะมีทั้งละครใน ละครนอก ละครพันทาง แล้วก็ละครดึกดำบรรพ์ครับ ซึ่ง ถ้าเกิดจะพูดถึงละครในเนี่ย ละครในก็คือละครที่เล่นครั้งแรกในพระราชสำนัก ซึ่งจะใช้ผู้แสดงก็คือผู้หญิงล้วนครับ ละครนอกก็จะแตกต่างจากละครในตรงที่ว่าจะใช้ผู้ชายเนี่ยครับรำเป็นหลัก แล้วก็ต่อมาเป็น 2 ประเภทสุดท้ายก็คือละครพันทาง แล้วก็ละครดึกดำบรรพ์ซึ่งเป็นละครที่ปรับปรุงมาจากละครในแล้วก็ละครนอกครับ ประเภทต่อไปก็คือระบำหรือรำครับสองประเภทนี้ก็คือจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่ว่ามีลักษณะการแสดงที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างก็คือการรำก็คือเป็นการรำตั้งแต่ 1 คนเรียกว่ารำเดี่ยว หรือ 2 คนเรียกว่ารำคู่ ส่วนต่อไปก็คือระบำก็คือการแสดงที่มีผู้แสดงมากกว่า2คนขึ้นไปครับจะเล่นเป็นหมู่คณะกันแล้วก็การแสดงก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์มีมาตรฐานเป็นของตัวเองครับ สำหรับตัวแบงค์เนี่ยชอบการเดินทางครับชอบเดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่ที่มันสำคัญสำคัญต่างๆครับเพราะว่าแบงค์คิดว่าการเดินทางไปในที่ที่เราไม่รู้จักเนี่ยมันจะเป็นการที่เราเนี่ยจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นาฏศิลป์เนี่ยครับทำให้ผมชอบการเดินทางเพราะว่ามันได้ออกงานได้ออกไปแสดงตามที่ต่างๆมากมายอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเหมือนกับการเดินทางเป็นผลพลอยได้มาจากนาฏศิลป์มากกว่า เริ่มต้นก็มีการเลือกชมรมหรือชุมนุมในสมัยมัธยมอะครับก็เริ่มเข้ามาฝึกเป็นพื้นฐานนะครับของนาฏศิลป์ไม่ว่าจะเป็นการดัดมือก่อนรำการทำนาฏยศัพท์ต่างๆอย่างเช่นการจีบการตั้งวงอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องรู้พื้นฐานตรงนี้ก่อนที่เราจะได้รำในขั้นที่สูงขึ้นไป
การได้รับโอกาสเป็นผู้สืบทอดนาฏศิลป์ไทยของแบงค์จากคุณครูที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตมากมาย และยังเป็นแรงผลักดันให้เขาอยากส่งต่อคุณค่าเหล่านี้ต่อไป
นาฏศิลป์ไทยฝึกให้เรามีความอดทนครับนาฏศิลป์ไทยฝึกให้เรามีความรับผิดชอบฝึกให้เราเป็นคนที่ตรงต่อเวลา แล้วก็ฝึกการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นการทำงานเราไม่ได้ทำงานแค่คนเดียวครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องอาศัย สิ่งเหล่านี้ครับช่วยในการทำงานและที่สำคัญก็คือนาฏศิลป์ไทยจะปลูกฝังให้รู้จักการมีสัมมาคารวะการรู้จักผู้ใหญ่การเข้าหาผู้ใหญ่นาฏศิลป์ไทยจะช่วยได้มากเลยครับ สิ่งที่แบงค์ใฝ่ฝันไว้ก็คือแบงค์อยากเปิดสถาบันการสอนนาฏศิลป์เนี่ยครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราตั้งใจที่จะเปิดโรงเรียนแล้วเนี่ยแต่เราไม่มีความรู้เลยทางด้านพวกนี้ ลูกศิษย์หรือคนที่จะมาเรียนกับเราเนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจครับว่าเขาจะมาเรียนกับเราดีไหมแต่ถ้าเกิดเรามีความรู้ทางด้านนี้เนี่ยทุกองค์ประกอบเนี่ยมันก็จะทำให้คนอื่นเนี่ยมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นครับว่าอ๋อมาเรียนกับคนนี้นะได้ความรู้แน่นอน แรงจูงใจที่อยากให้เปิดสถาบันสอนนาฏศิลป์ไทยก็คือ คุณครูแบงค์ครับคุณครูเนี่ยจะสอนอยู่ตลอดเวลาท่านไม่ได้สอนแค่นาฏศิลป์เพียงอย่างเดียวท่านยังสอนทั้งละครสอนร้องเพลงสอนดนตรีสากลคือเราเรียนกับท่านฟรีๆอะครับท่านไม่ได้คิดเงิน ในเมื่อเรามีโอกาสเราก็จะใช้ความสามารถตรงนี้เนี่ย เข้ามาสอนเข้ามาเสริมได้ครับ
ในสังคมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีก้าวล้ำนำสมัย แบงค์มองว่าควรจะมีคนที่เป็นทั้งคนเก่งและคนดีเพิ่มมากขึ้น
แบงค์เห็นด้วยนะครับเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยที่ต้องการผลิตบัณฑิตที่มีความเก่งด้วยควบคู่กับความดีเพราะแบงค์คิดว่าในสังคมไทยในสมัยนี้ครับต้องการบุคคลเหล่านี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้น สังเกตได้จากตามข่าวตามทีวีอะไรต่างๆเนี่ยครับถ้าเกิดเราปลูกจิตสำนึกให้เขาก่อนที่เขาจะออกไปใช้ชีวิตการทำงานในที่ต่างๆเนี่ยก่อนในระดับมหาวิทยาลัยก็คิดว่าการจบออกไปหรือการไปประกอบอาชีพของเขาเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวเขาเองด้วยแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อองค์กรต่างๆด้วยครับ คนเก่งครับเป็นคนที่มีความใฝ่รู้เป็นคนที่ต้องฝึกฝน ตัวเองอยู่ตลอดเวลาส่วนคนดีเนี่ยในความหมายของแบงก์ก็คือเป็นคนที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะฉะนั้นในเมื่อนำความหมายสองอย่างนี้มารวมกันในความคิดของแบงก์ก็คือเป็นคนที่เป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นได้และต้องไม่ทำตัวเองให้เป็นที่เดือดร้อนแก่คนอื่นด้วยครับ
ไม่มีสังคมใดที่จะเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง หากผู้คนในสังคมนั้นหลงลืมรากเหง้าและวัฒนธรรมแห่งตนเองไปจนหมดสิ้น แบงค์น่าจะเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ ที่เรายังคงเห็นคนรุ่นใหม่ใส่ใจในศิลปะวัฒนธรรมของชาติ และหวังจะสืบสานให้ดำรงอยู่ต่อไป แม้จะต้องใช้ทั้งความอดทน เหน็ดเหนื่อยในการฝึกฝน เพราะความเชื่อที่ว่า เมื่อข้ามจากถ่าน เราจึงผ่านไปเป็นเพชรนั่นเอง
ไม่ว่าน้องๆเนี่ยจะมีความสนใจทางด้านไหนจะมีความถนัดทางด้านไหนเนี่ยอยากจะฝากนิดนึงให้กับน้องๆที่ กำลังสนใจเกี่ยวกับทางด้านนั้นๆ คุณลงมือทำหรือยังครับในสิ่งที่คุณสนใจ ถ้าเกิดวันนี้คุณยังไม่แน่ใจคุณลองกลับไปทำและตอบโจทย์ให้กับชีวิตของคุณว่าวันนี้เนี่ยคุณเนี่ยยังรักในสิ่งนั้นอยู่ไหมคุณยังต้องการในสิ่งนั้นอยู่ไหมถ้าหากคุณต้องการคุณก็ควรที่จะวิ่งเข้าไปหามันครับ
ร่วมสนุกกับกิจกรรมเจอคนเก่งบอกที เจอคนดีบอกด้วยชวนน้องๆและคุณผู้ชมรายการแนะนำคนเก่งและคนดี หรือเรื่องราวดีๆที่พบเจอ เพื่อส่งต่อความดีที่คุณประทับใจ เนื้อหาที่ได้รับการนำเสนอจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ ส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่ Facebook Page ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับ